นะคะเอาละค่ะกลับเข้ามาสู่เรื่อง seb derm กันต่อนะคะก็คุณศิริรัตน์ก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะแน่นอนว่าวันนี้ได้พูดคุยกับคุณหมอแบบสดๆเลยนะคะโทรกันเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
seb derm ที่เราคุยกันว่าอาการลักษณะที่มันเป็นเนี่ยสามารถเกิดได้ขึ้นบนใบหน้าแล้วก็บนศีรษะของเรา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสาเหตุอย่างอื่นมีอีกไหมคะคุณหมอเกิดจากอะไรได้บ้าง
เกิดจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงของการทำงานของต่อมไขมันบนหน้าเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับว่ามีเชื้อโรคเชื้อรานะคะที่เรียกว่า
ค่ะ
Pityrosporum ovale นะคะ
อืม
มาเขาเรียกว่าเขาเป็นเชื้อราที่ชอบกินไขมัน
ค่ะ
นะคะพอเขามาเจอไขมันเขาก็จะเขาเรียกว่ากระจายหรือว่าแบ่งตัวทำให้เกิดการอักเสบของผิวหนังเราได้
อ๋อ ค่ะอืม
นะคะลักษณะที่เห็นเราจะเห็นเป็นขุยๆนะคะ
เป็นขุยๆเลย
บริเวณหัวคิ้วหว่างคิ้วนะคะแล้วก็บริเวณอาจจะเป็นไรผมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จอนของหูเรานะคะ
โอ้ย
แล้วก็บริเวณ
อุ้ยอย่างเด็กน้อยในภาพนี้นะคะถือว่าเป็น
ค่ะก็จะเป็น ขุยๆได้แล้วก็เป็นผื่นแดงได้นะคะ
ค่ะ อ
มักจะเกิดแบืบนั้นแล้วก็มักจะเป็นในคนที่ชอบนอนดึก
ม ค่ะ
พอนอนดึกปุ๊บเนี่ยภูมิต้านทานของร่างกายเราก็จะอ่อนแอลงนะคะก็จะเกิดอาการเซบเดิมขึ้นมาได้ซึ่งจะทำให้เกิดการคันบางคนก็คิดว่าเอ๊ะผิวแห้งไหมแต่จริงๆไม่ใช่มันจะมีเชื้อโรคมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ใช่ นั่นคือเรียกว่าได้รับเชื้อเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ได้รับเชื้อเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ภูมิต้านทานเราลดลงที่อย่างที่บอกค่ะบางทีนอนดึกนะคะแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วโรคนี้จะเป็นหายหาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะบางทีเราจะรู้เลยว่าร่างกายเราเริ่มอ่อนแอเมื่อไหร่เราจะขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ใช่คือ
อาการที่จะขึ้นมาแล้ว
พออากาศเปลี่ยนปุ๊บร่างกายก็เปลี่ยนปั๊บเลย
ใช่
ใช่ไหมคะโหน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเกิดเป็นหายหายเป็นบ่อย
คืออย่ามองข้ามคืออย่าคิดว่าพอผิวแห้งปุ๊บเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวเป็นแค่อากาศเดี๋ยวพออากาศผ่านไปมันก็หายไปแต่แน่นอนว่าโรคเซบเดิมของคุณก็กลับมาพอหนาวปุ๊บคุณก็เจอกับภาวะแบบนี้อีก
ใช่ ค่ะ ใช
นะคะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันนะเพราะถือเป็นเชื้อโรคใช่ไหมคะตอนนี้มีสายหน้าใหม่ค่ะคุณหมอขามาอีกแล้วนะคะเรียกว่าเขาบอกว่าเป็น
่ ค่ะ ใช่
ผิวแพ้ เป็นผิวแพ้หรือเปล่าคะ อันนี้นะคะ เป็นสายหน้าใหม่
คุณ
คุณนันทพรนะคะคุณนันทพร
พร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณนันทพรมีปัญหาเรื่องผิวหนังสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนันทพันธ์นะคะ ค่ะค่ะ อันนี้อยากเรียนถามคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในกรณีบางทีอากาศแห้งๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราทาพวก body lotion
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้ผิวดูดีระยะหนึ่งอะค่ะเสร็จ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะแห้งนะคะแล้วก็ขึ้นเป็นขุยๆอะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะหนึ่งพยายามอาบน้ำอุ่นน้อยลงนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อุ่นน้อยๆนะคะแล้วก็อย่าฟอกสบู่เยอะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้คือล้างน้ำเปล่าเลยนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะฟอกตรงรักแร้ขาหนีบเท่านั้นนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากอาบน้ำเสร็จรีบซับน้ำให้แห้ง
ค่ะ
อื
นะคะพอซับน้ำให้
ม
อ๋อค่ะค่ะ
แห้งเสร็จนะคะทาครีมบำรุงลงไปเลยซึ่งต้องทาตลอดเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะในช่วงอากาศเย็น
อ๋อค่ะค่ะ
ช่วงนี้ต้องทาบ่อยๆเลยทา
ค่ะ
ๆใช่
ระหว่างวันได้ยิ่งดีใช่ไหมคะคุณหมออืม
ใช่ค่ะและระหว่างนั้นเนี่ยพยายามหา เสื้อผ้าหรืออะไรที่ปกปิดนะคะให้ผิวเขาเรียกว่าอุ่นตลอดเวลา นะคะเพราะว่าเกิดจากว่าอย่างสมมติว่าอย่างหมอไปต่างประเทศมานะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะ ที่หรือว่าเพิ่งไปมาเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งหนาวมากอุณหภูมิติดลบ10องศาแต่ว่าเราใส่เสื้อผ้าเต็มที่ใช่ไหมคะใส่รองจอนใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าผิวไม่แห้งไม่ลอกเลย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อืมเพราะเรา
นะคะ
อืม
ปกป้องดูแลอย่างดี
ใช่แล้วปกป้องเพราะฉะนั้นน่ะง่ายๆเลยนะคะก็คือพยายามใส่เสื้อผ้าที่คลุม
ค่ะ
ที่คลุมอืม
แขนคลุมขาเราอะไรให้เรียบร้อยนะคะก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยป้องกันได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะคุณนันทพรมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะสิวฝ้ากระมีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มีปัญหาเรื่องสิวฝ้าก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ
อ๋อ
และในหน้าหนาวนี้นะคะในจากที่ไปเที่ยวมาต่างประเทศนะคะ
ส่วนใหญ่
ค่ะ
ปรากฏว่าถ้าอุณหภูมิต่ำๆอย่างนี้นะคะในคนที่มีแนวโน้มอย่างนี้สูงอายุหรือว่า
ค่ะ
เป็นหวัดบ่อยอะไรเงี้ยนะคะแนะนำเลยค่ะต้องหาผ้าพันคอ
ค่ะ อ่าช่วงนี้ผ้าพันคอ
ให้คออบอุ่นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
จะช่วยได้มากเลยจะไม่ไอไม่แสบคอไม่เจ็บคอไม่
ค่ะ
อืม
คอแห้งๆอะค่ะจะช่วยได้จริงๆ
ค่ะ ค่ะค่ะคือช่วยได้เลยเพราะว่าจริงๆช่วงตรงนี้เนี่ยก็คือต้องดูแลนะช่วงคอตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้
นะคะ ใช่
อืมค่ะ
เราเป็น โรคหวัดจามไอได้เหมือนกัน
ใช่ ค่ะยิ่งอากาศเย็นต่อเนื่องนะคะสำคัญเลยนะหาผ้าพันคอให้อบอุ่น
นะคะ
ค่ะ
ตลอดแล้วคอจะปกติเลยจะไม่มีอาการคอเจ็บคอแห้งนะคะอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ไอด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณอนันทพรก็ได้รับคำตอบไปแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้นี่สองสายไปแล้วนะคะสำหรับ2
ค่ะ
gift set ของเราค่ะแจกกันเลยสดๆในรายการนะคะแล้วก็แหมถ้าสายอื่นๆนี่คุณหมอคะถ้ามีโทรเข้ามาจะมีเพิ่มเติมให้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องแอบกระซิบคุณหมอนะคะแต่คุณหมอของเราใจดีค่ะแต่ทีมงานของเราก็อยากจะได้กันเหมือนกันนะคะก็ต้องรีบโทรกันเข้ามาค่ะวันนี้นะคะทั้งทีมงานทั้งคุณผู้ชมก็ต้องแข่งกันนิดนึงนะคะเรื่องผิวหน้าของเรานี้ค่ะ
แอบกระซิบได้ ค่ะ ค่ะ แล้วอาจจะแจกหมดเลยก็ได้ค่ะ
แจกหมดเลยค่ะวันนี้โทรเข้ามาเราอัดกันแบบ3เทปติดเลยนะ
แจกหมดเลย ค่ะ
อย่างนี้กันเลยดีกว่าเอาละค่ะเมื่อกี้เราคุยกันในเรื่องของเซตเดิมกันไปแล้วมีเรื่องของผิวหนังที่เขาบอกว่าเป็น ผิวหนังภูมิแพ้หรือว่าภูมิแพ้ผิวหนัง
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะจะแตกต่างกับเซตเดิมใช่ไหมคะ
แตกต่างค่ะเพราะว่าอย่างน้อยคนที่เป็นโรคนี้มักจะเป็นตั้งแต่เด็กๆนะคะคือประวัติต้องมีประวัติว่าในครอบครัวเนี่ยนะคะไม่ทางญาติไม่พ่อไม่แม่หรือพี่น้องเนี่ยอาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นหอบหืด
แตกต่างแน่นอน ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นหอบหืดอันนี้
นะคะ เป็นหอบหืดนะคะก็ทำให้น้องที่เกิดมาใหม่เนี่ยอาจจะได้รับพันธุกรรม
ค่ะ
ของภูมิแพ้มาจะทำให้เป็นตั้งแต่ได้ตั้งแต่อายุ 2-3 เดือนเลยค่ะ
อื
นะคะ 2-3 เดือนแล้วแต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นช่วงอายุนะคะในโรคนี้ก็จะเรียกว่าโรค
ม ค่ะ
atopy หรือ atopic dermatitis นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ ผิวหนังเนี่ยคือเป็นผื่นบริเวณแก้ม
จะแดงแดง
แดงๆนะคะในเด็กเล็กๆนะคะตั้งแต่2
อ๋อ ค่ะ
เดือน
โอ
ถึง2 ปี
้ คือจะพบได้ตั้งแต่วัยเด็กเลย
ใช่ก็คือเขาเด็กเขาจะคันมากแต่เขาจะบอกเราไม่ได้เราก็ต้องคอยสังเกตว่า
อื ม ค่ะค่ะ ต้องสังเกตใช่ไหม
ค่ะเป็นผื่นบางคนก็ไม่เป็นผื่นเป็นเกลื้อนน้ำนมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ
โอ้ลักษณะ ค่ะค่ะ
ซึ่งอาการเนี่ยมันจะมีอาการคัน
ค่ะ
นะคะเด็กเขาจะคันแต่เขาก็จะเหมือนกับว่าเขาจะถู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 
ค่ะ
นะคะบางทีเขาอาจจะไป
อ๋อบางทีใช้มือถูใช่ไหม่คะอืม
ใช ใช่แล้วเขาก็จะไม่สบายตัวนะคะบางทีก็จะไปคันตามข้อศอกอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าตามมือตรงนี้
ตามมือข้อศอกได้ก็จะขึ้นผื่นได้นะคะ
ค่ะ
ก็
คือตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกต
ใช่
ใช่ไหมคะหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้แดงเหมือนอย่างในภาพก็มีเหมือนกัน
ต้องสังเกตเด็ก อันนี้นี่แดงแดงจัดแต่บางทีอาจจะแบบว่าแค่เป็นผื่นเล็กๆ
อันนี้คือแดงจัด บางคนคิดว่าโอ๊ยเนี่ยเด็กแก้มชมพูมันคงจะไม่แบบไม่มีอะไรแต่จริงๆคือแบบอาจจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังได้เหมือนกัน
ฮะ ฮะ ใช่
ใช่ไหมคะโอ้ยอย่างนี้ต้องดูกันดีๆนะคะ
ค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก
ใช่แล้วเกิดตั้งแต่เด็ก2 เดือนด้ว็ย
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นผื่นคิดว่าเขาสกปรกแล้วไปฟอกสบู่เยอะๆอะค่ะก็ยิ่งสงสารเด็กยิ่งทำให้ผิวแห้งอาการผื่นจะยิ่งคันมากขึ้น
ค่ะ ยิ่งกำเริบ อ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำเขาเนี่ยต้องหยอด
ืม
baby oil ลงไปในเคล็ดกระมังใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หยอดลงไปเยอะๆเพื่อให้ผิวเขาเนี่ยไม่แห้งมาก
อืมคือให้มีความชุ่มชื้นอยู่หน่อยนึง
ใช่แล้วก็ทา
นะคะ
baby lotion ให้เด็ก
หลังอาบน้ำ
ด้วยนะคะเขาจะได้ไม่แห้งมากจะช่วยลดอาการคันนะคะแต่พอหลังจาก2
อ๋อ อันนี้ก็จะช่วยได้ ค่ะ
ปีไปแล้วส่วนมากอาการมักจะหายไป
อ๋อ2 ปีไปแล้ว
นะคะ ใช่แต่ว่าจะมีประมาณครึ่งหนึ่งของคนไข้นะคะ
ค่ะ
จะมีอาการจนกระทั่งมาถึงช่วงเด็กช่วงเด็กก็คือช่วงตั้งแต่2
ค่ะ
ขวบถึง12 ขวบ
อ
นะคะก็จะมีอาการได้อีก
ืม ค่ะ
นะคะก็จะเป็นอาการผื่นแพ้เหมือนกันแต่มันจะเป็นตามซอกเขาเรียกข้อศอกนะ
ข้อแขนข้อพับ
ซอก ซอกข้อพับนะคะ
อ่าตรงนี้
ก็จะเกิดอาการที่เป็นคันเป็นผื่นได้นะคะแต่ว่าจะไม่ไปที่หน้าแล้วจะเป็นตามแขนขา
ค่ะ อืมอันนี้คือพอเริ่มผ่านไปสัก2 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ จะเป็นตามแขนตามขาและ
นอกจากเด็กแล้วผู้ใหญ่มีไหมคะคุณหมอ
ก็ ใน2 ปีถึง12 ขวบเนี่ยอาการที่เป็นก็จะเป็นแต่ว่าอาการก็จะค่อยๆหายไปได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีบางคนถ้าไม่หายก็จะลามถึงผู้ใหญ่เลย
อ๋อ
เพราะถ้าลามถึงผู้ใหญ่เลยเนี่ยเขาจะเป็นอาการเรียกว่าหนักก็จะเขาเรียกว่าเป็นเรื้อรัง
โอ้เรียกว่าเป็นเรื้อรังเลยน่ากลัวแล้วนะคะเรื้อรัง
เป็นเรื้อรังแล้วผื่นจะหนามากขึ้นบางทีเห็นตาเต็มหน้าแข้งเลยค่ะจะเป็น
อืม ค่ะ
หนาปื้ดๆเพราะเขาจะคัน
อ๋อแล้วคือลักษณะอาการของเขานี่คือจะคันเลยคือคันอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะแล้ว
นะคะ คันค่ะ ใช่ ถ้ามาเจออากาศเย็นๆนะคะแห้งจัดหรือร้อนจัดนะคะ
ค่ะ
ก็จะเกิดการคันได้หรือบางทีแพ้ฝุ่นละอองนะคะ
ค่ะ
แพ้ผ้าขนสัตว์นะคะ
อ๋อเป็นได้เหมือนกัน้อืมค่ะ
เกสรดอกไม นะคะ แล้วก็ฝุ่นตามที่ต่างๆ
ค่ะ
นะคะหรือว่าผ้าใยสังเคราะห์ก็จะเกิดทำให้เขาคันมากขึ้นได้
อ่ายิ่งทำให้คันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วถือว่าทั้งเซบเดิมแล้วก็โรคภูมิแพ้ผิวหนังก็อันตรายไม่แพ้กันและยิ่งถ้าเป็นโรค
ค่ะ
ภูมิแพ้ผิวหนังแล้วเนี่ยยิ่งเรื้อรังนะคะเป็นในคุณผู้ให่ญ่แล้วก็จะยิ่งแบบลุกลามรักษายากมากใช่ไหมคะ
อะ ใช่ ใช รักษายากมากค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยต้องสังเกตตัวเองนะคะช่วงหน้าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะในเรื่องของปัญหาผิวหนังแพ้ง่ายหรือว่ามีผิวลอกคันบนใบหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของฝ้ากระด้วยวันนี้คุณหมอมาให้ความรู้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะและของรางวัลอย่างที่บอกว่าวันนี้นี่คุ้มค่าจริงๆค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ